สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
มนต์บทเนี้ย ทำให้เราเข้าใจอะไร ลองดูทีละประโยค
ชมสวนงาม
ชีวิตที่ประกอบไปด้วยขันธ์ทั้งห้าคือรูปหนึ่ง นามสี่ ขันธ์ทั้งห้าก็คือกองของกลุ่ม ที่มันประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟที่เราเรียกว่ารูป เป็นส่วนที่จับต้องได้มองเห็น เข้าใจคำว่ารูปไหม ดินน้ำลมไฟก่อขึ้นมาเป็นกอง ที่จะทำให้เราเห็นเป็นรูปร่างในสิ่งที่เรากำลังเรียกว่านี่แหละคือเนื้อในส่วนของดิน ลมซึ่งเป็นธาตุลมเนี่ยคือส่วนของการเคลื่อนไหวในตัวเรา ที่มันมีน้ำคือของเหลวในตัวเรา ที่มันมีอุณหภูมิคือความร้อนดินน้ำลมไฟเนี่ยประกอบเป็น รูปที่เรียกว่า เนี่ย ตัวเรา แต่ว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่รูป มันมีสิ่งที่เป็นนาม รูปกับนามคือชีวิตรูปหนึ่งนามสี่นามสี่เนี่ยรวมเป็นรูปหนึ่ง กับนามอีกสี่เป็นขันธ์ห้า ส่วนของนามเนี่ยมีความรู้สึกคือเวทนา ของนามคือจิตเนี่ยนะคะจิตประกอบไปด้วยหนึ่ง เวทนาจิตเนี่ยไม่มีเชฟไม่มีสีแต่มีความรู้สึก สอง สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารคือการปรุงแต่ง และวิญญาณการรับรู้เพราะฉะนั้นรูปหนึ่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอีกสี่สิ่งที่ประกอบกันด้วย สี่กับหนึ่งเนี่ยเรียกขันธ์ทั้งห้ากองทั้งห้ากอง เป็นชีวิต ทีนี้บุคคลแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยหนักเหรอ เราอาศัยชีวิตที่มีรูปหนึ่งนามสี่เนี่ยมาในการเกิดคราวนี้ชั่วคราว แต่เราจะใช้สิ่งที่ได้มาเนี่ยแบบไม่แบกถือได้ไหมดูต่อไปเพราะถ้าแบกถือเป็นทุกข์ในโลก ถ้าไม่แบกถือคือสลัดทิ้งไม่ได้หมายถึงฆ่าตัวตายนะ ใช้รูปนามอย่างไม่ยึดถือว่าเป็นของฉันเรียกว่าสลัดทิ้ง เข้าใจไหม การสลัดทิ้งลงเสียเป็นความสุขก็ใช้ไอ้ดินน้ำลมไฟที่เป็นตัวเราที่ประกอบไปด้วยรูปและมีความรู้สึกนึกคิดมีความจำได้หมายรู้มีสัญญากัน จดจำสิ่งที่มันเป็นอดีต และ มีการ ระมัดระวังการใช้ชีวิตที่มีสันสังขารคือการปรุงแต่งอย่าให้มีอวิชชาเข้าครอบงำ เพื่อการรับรู้จะได้ไม่ทุกข์ พระอริยเจ้าทั้งหลายสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้วไม่ได้หมายความว่าพระอริยเจ้าเนี่ย ไม่มีชีวิตแล้วนะ แต่มีชีวิตอย่างไม่แบกถือขันธ์ห้าเป็นของเราเขาเรียกสลัดทิ้ง ไม่หยิบฉวยเอาของหนักขึ้นมายึดถือว่าเป็นของฉันเป็นตัวตน เป็นสิ่งที่ ฉันเข้าไปครอบครองได้ไม่มีฉันไม่มีของฉัน จึงสามารถถอดถอนความ ตัณหาคือความอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นได้ เมื่อตัณหาไม่มี ถอนรากแห่งทุกข์เลย ถ้าตัณหามี ทุกข์ก็ยังมีเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าเวทนาไม่เที่ยงเราถอดถอนตัณหาได้เลยเราควบคุมเวทนาได้เพราะเราเห็นว่าความรู้สึกเป็นของที่มันเกิดขึ้นแล้วจบลงไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ที่จะครอบงำชีวิตของเราเราก็จะเป็นผู้ที่มีเวทนาแต่ไม่เพลินในเวทนาหมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือไม่ใช่หมายความว่าเราไม่มีความรู้สึกแต่เราไม่แบกถือความรู้สึกว่านี่เป็นความรู้สึกของฉัน จึง ไม่มีความทุกข์ พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติกับชีวิตที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าชีวิตเป็นของเราเหรอก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ เราได้มาเพียงชั่วครู่อย่าตูไว้และเราก็ต้องคืน เพราะฉะนั้นการได้มาในชนิดที่เรียกว่าเป็นผู้ถูก ขอยืมมาเนี่ย จึงอย่าแบกถือสิ่งนั้นจำไว้เลยว่าได้ชีวิตมาแล้วต้องคืน ได้ดินน้ำลมไฟมาถ้าคืนธาตุลมคือไม่หายใจก็คืนธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินด้วยอย่างนี้เข้าใจไหม ไปทำงานที่สึนามิอ่ะพอลมหายใจไม่มีอ่ะมันก็คืนทั้งหมดแหละ ดินน้ำลมไฟเนี่ยคือการมองเห็นสัจธรรมเวลาสวดมนต์ปุ๊บเข้าใจอย่างเงี้ยเกิดความรู้สึก โอ้ ประจักษ์แจ้ง ก็ใช้ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยไปอย่างไม่ยึดถือ ยึดถือไปเพื่อความโกรธยึดถือไปเพื่อความชนะยึดถือไปเพื่อความ ถูกความผิด แต่มันไม่มีความถูกต้องอ่ะ อย่างเงี้ยค่ะคืองานที่เราต้องต้องเรียนรู้ เนี่ยแค่สวดมนต์อย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ย เรามีปัญญานะเราพ้นทุกข์นะ เข้าใจไหมลูกนี่แม่อธิบายบทสวดมนต์ขึ้นมาบทหนึ่งแล้วทุกบทเนี่ยมีความหมายหมดเลยนะคะ ถ้าอาจารย์พุทธทาสเนี่ยใช้วิธีการ ให้เราเข้าใจว่าบทสวดมนต์เนี่ย มันต้อง แปลให้เกิดความเข้าใจนี่เนี่ยท่านแปลด้วยตัวท่านเองหมดเลยนะที่เราสวดกันหมดเนี่ย เนี่ยฉบับที่ท่านอาจารย์พุทธทาสแปล ฟังเสียงสวดมนต์เหมือนกับฟัง ฟังคำสอนที่มันเป็นคำสอนตรงจากพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะนั้นเราสวดเนี่ยใจเรา แบบ รู้ตื่นและเบิกบานในการสวดหรือว่าใจของเรามันเมื่อไหร่จบสวดอะไรก็ไม่รู้เบื่อจัง อย่างนี้มันจะถึงไหมล่ะลูก แล้วมันเป็นการฟังเสียงการแสดงธรรมของตัวเองไม่ใช่เหรอ การสวดมนต์คือการฟังที่ดีนะ ใครเป็นคนสาธยายล่ะ ก็ปากเราอะแล้วสิ่งที่สาธยายมันเป็นสัมมาวาจาไหมเป็น เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการฟังเสียงที่เราสวดเนี่ย แล้วเกิดเราแหม หลุดนะเช่น มงคลเทวดาถามว่ามงคลอันสูงสุดมีอะไรบ้างมีผู้ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเหนื่อยมาจากชีวิต เธอสับสนวุ่นวายกับงานเธอมากเธอมาสวดมนต์ที่ห้องพระบรม แล้วเธอก็บอกกับแม่ชีว่าผมเข้าใจเลย เพราะว่าผมฟังเสียงสวดมนต์ที่พูดว่าการทำงานที่ไม่ สับสนยุ่งเหยิงเป็นมงคลอันสูงสุด มีมงคลสามสิบแปดนั้นมันมีคำพูดว่ามงคลอันสูงสุดอันหนึ่งคือไม่ทำการงานอย่างสับสนและยุ่งเหยิง เป็นมงคลกับชีวิต เราเนี่ยเพิ่งออกจากที่ทำงานกันมาเนี่ยสับสนและยุ่งเหยิงไหม ถามหน่อย ถ้าสับสนและยุ่งเหยิงไม่มีมงคล วันนี้แม่ทำงานกี่นัดนะป้าเหลา มหัศจรรย์มากแล้วไม่ใช่แค่วันนี้ เพิ่งกลับจากสึนามิเมื่อวานเนี่ยลงจากเครื่องบินปุ๊บ ไปเปิดแคมป์แมวเหมียวอยู่กับเด็กๆกลับมายังตรวจต้นฉบับไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งยังนั่งดูต้นฉบับ มันต้องไม่สับสนยุ่งเหยิงยังไง ในขณะที่งานมันเยอะมันจะไม่สับสนยุ่งเหยิงยังไง ในภาระหน้าที่ที่มันมีอย่างมากมาย รุ่งขึ้นออกไปบิณฑบาต กลับมาสัมภาษณ์ หนึ่งสองสามนัดสัมภาษณ์ทีหนึ่ง วันหนึ่ง อย่างวันนี้เนี่ยยกตัวอย่าง วันนี้เนี่ยทีวีสองนิตยสารหนึ่งประชุมอีกและแถมยังต้องไป ส่งบาบาร่าแล้วเมื่อกี้นี้เพิ่งประชุมแล้วพอขึ้นกวดน้ำแม่ก็เดินมา แต่แม่รู้สึกว่าแม่ไม่สับสนและยุ่งเหยิงนะ เพราะการงานเป็นฐานแห่งการภาวนาของเรา แต่เรารู้ว่าชีวิตเรามีค่ามากเลย ที่เราไม่เคยปล่อยชีวิตของเราขณะจิตไหนอยู่กับความไร้สาระเลยอะเพราะงานเนี่ยมันประคองเราให้อยู่บน การเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ตลอดเวลา แม่ก็จะขอบคุณงานขอบคุณคนที่อยู่ข้างหน้า แล้วแม่ก็มักจะพบเสมอว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าแม่ปิดสวิตช์ทวนแล้วแม่หลับแม่ก็หลับเลย หลับจริงๆตื่นก็ตื่นไม่ใช่ลืมตาตื่นตื่นก็ทำงาน รู้ตื่นอยู่ในภาวะที่ต้องทำงานเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึงในงานก็จบ สรุปแล้วงานเลี้ยงเรา ไม่ใช่ทำงานแล้วได้เงินเดือนนะงานน่ะเลี้ยงเรา เลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้มัน อยู่ในปัจจุบันขณะ อย่างไม่สับสนและยุ่งเหยิง การงานก็เป็นมงคลของชีวิต แม่ไม่อยากให้พวกเธอเหนื่อยจนกระทั่งแบบเข้าที่พักแล้ว แบบยัดเยียดเหลือเกิน พยายามยัดเยียดอะไรฉันเหลือเกินไม่เอา แม่ให้เธอเฝ้าดูจิต วันนี้ก่อนนอนขณะนี้แปด สอง สองทุ่มสี่สิบเก้าแม่ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที เธอจะได้ไปเตรียมกางมุ้งกางกดฝึกเรียนรู้จะนอนแบบไม่มีอะไร มาเนี่ยมาแบบไม่มีอะไรนะจ๊ะ มาฝึกฝืนนะจ๊ะ ฝึก ที่จะฝืนเช่น พรุ่งนี้เขาเชิญระฆังเคยนอนก้นโด่งใช่ ก็ต้องฝึกฝืนน่ะ ไม่อยากตื่นขึ้นมาสวดมนต์ ก็ลองท้าทายตัวเองว่า แค่สวดมนต์ยังทำไม่ได้จะทำอะไรอ่ะ แล้วสวดมนต์เป็นหนทางแห่งการบรรลุธรรมแล้วมาปฏิบัติเพื่อจะมีชีวิตที่ไม่ทุกข์แล้วเขาบอกให้สวดมนต์เพื่อบรรลุธรรมแล้วไม่สวดแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ มันจะให้มา สร้าง ศาลาอันนี้ไว้ เพื่อให้คนมานอนบ่นเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองดูนะมันไม่เคยก็ลองดู เผื่อจะได้รู้ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยมเนี่ยนะโอ้โหมันเริ่มต้นตั้งแต่การประคองจิตรู้จิตกับการสาธยายมนต์กายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นไปออกกำลังกาย มีการงานที่เราพอที่จะแบ่งปันเวลาและพลังงานเพื่อ เมตตาตัวเองบ้างทำงาน หาเงินมาเยอะแล้วคราวนี้แบบทำงานแบบไม่เอาเงินดูบ้างสิ แต่ใช้การงานเป็นฐานแห่งการภาวนา มันอาจจะ ดีขึ้น นี่เดี๋ยวเขาดูสถิติการมาหน่อยได้ไหมว่าได้ข่าวว่ามีการมาแบบไม่ได้แจ้งก็เยอะอยู่ใช่ไหม เขาก็น่ารักมากนะที่ไม่ไม่ทำให้เราขุ่นมัว คือไม่ปฏิเสธ รุ่นนี้ปริญญาโทเก้า ปริญญาตรีสิบเก้า ทั้งหมดห้าสิบเอ็ด เป็นหญิงสี่สิบเอ็ด ชายสิบ เคยมาแล้วสิบไหนเคยมาแล้วยกมือสินี่เคยมาแล้วสิบเนี่ยถือว่ามากนะ อ๋อนี่ไงรอบสองอะ รอบแรกยังไม่พอใจเหรอ สมัครมาหรือถูกบังคับรอบเนี้ย อ่ะอีหนูก่อนอีหนู จริงหรือเปล่า รอบแรกถูกบังคับ รอบที่สองรู้แล้วว่ามันไม่ได้น่ากลัว แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือรู้ว่าชีวิตมันคืออะไรมากขึ้น ก็เลยสมัครใจ อนุโมทนานะ ก็น่าชื่นชมยินดีนะที่มาแบบสมัครใจ ผู้ชายที่มาสิบเนี่ยถือเป็น วี ไอ พี มากเลยนี่รุ่นนี้ผู้ชายเยอะที่สุดเลย ทุกทีหนึ่งสองอย่างเก่งก็สาม คราวที่แล้วมามีสามใช่ไหมพวกเรา คราวนี้สิบอันเนื่องจากว่าได้รับเกียรติมากท่านชายทั้งหลายนอนศาลาวัดนะคะ เนี่ยเรียงเลยนะคะเนี่ยเป็นตับสิบเนี่ยค่ะเพราะว่าที่พักผู้หญิงก็ยังไม่เสร็จผู้ชายก็ยังไม่สร้างเลยทำงานไม่ทันเมตตาแม่หน่อย ไม่รู้จะทำยังไงให้ทันในเรื่องนี้เพราะมันต้องอาศัยคนอื่นช่วยสร้างอ่ะ เพราะฉะนั้นก็แบบบอกคิวเข้าไว้ห้องน้ำก็จะมีสองห้องอนุญาตให้ใช้ก็คือห้องชายทางฝั่งนู้นกับทางด้านนี้ถ้ามันสิบคนเพราะสิบคนเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วทุกทีมันไม่มากคนก็ยังพออาบน้ำได้แบบอยู่ทางด้านนี้ฉะนั้นก็จะใช้ห้องน้ำตรงนี้ลูกเดินไปทางหลังเนี่ยตรงนี้แต่ว่าต้องรู้ว่า ข้ามฝั่งไปเป็นผู้หญิงนะ อย่าทำให้เขาตกใจ ผู้หญิงเนี่ยนอน สี่สิบเอ็ดคนเนี่ยทางนี้หมดหรือไปทางนู้นด้วยลูก ไปทางนู้นด้วยใช่ไหมไปห้องไปเรือนสวดมนต์ใครอยู่เรือนสวดมนต์ยกมือขึ้น เขาเรียกเรือนอะไรแม่ก็เรียกตาม ใครที่อยู่ในห้องที่มีพระพุทธรูปปางนาคปกยกมือขึ้น ที่เดินเข้าไปนู่นเลยอะ อริยมรรค ยกมือขึ้นสิ อ๋อก็เป็นเกาะกลุ่มก็จะใช้ห้องน้ำทางด้านในนะส่วนสองเรือนนี้อ๋อ แม่ก็คิดว่าเธอต้องเมตตาพวกเราหน่อยคณะแม่ชีไม่ได้หยุดเลยลูกบ้านก็สร้างทุกวันเลย มีบางวันที่ คนงานเขาขอพักบ้างแต่ก็พยายามเร่งอยู่ก็ก็ช่วยทำความเข้าใจที่จะอยู่อย่างไรอย่างไม่ทุกข์เป็นเพื่อนเราหน่อยนะ เอ่อมี อายุสิบหกถึงสิบเก้าสองคนไหนดูสิ สิบหกใครจ้าสิบหก ยังมาไม่ถึงเหรอใครสิบเก้า สิบหกยังไม่มาเหรอลูก นอกนั้นยี่สิบถึงยี่สิบเก้าช่วงเก้าปีเนี้ยสิบสาม ไหนยกมือสิ สามสิบถึงสามสิบเก้าเนี่ยสิบหก สี่สิบถึงสี่สิบเก้า สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ห้าและมีหกสิบเอ็ดถึงหกสิบ ห้า สี่ นี่ต้องเรียกว่า หกสิบเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็ไม่เยอะนี่ก็เรียกว่ามากนะคะคือที่เนี่ยสถิติที่สูงที่สุดที่เป็นพีคเลยก็คือช่วงยี่สิบถึงยี่สิบเก้า แต่คราวนี้มันมาอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบเก้าคือสิบหกเราดูสถิติของอายุ แต่ถ้าถามว่าไอ้ที่มากที่สุดคือสิบขึ้นไปเนี่ยก็คือยี่สิบถึงสี่สิบเก้านั่นแหละอันเนี้ยที่เห็นเลยว่าสี่สิบคนในบรรดาห้าสิบเอ็ด สี่สิบคนอยู่ในช่วงนี้แล้ว สาเหตุที่มาปฏิบัติ เราควรจะรู้จักชุมชนชั่วคราวของเราก่อนเหมือนกันเนาะในเวลาที่เราอยู่กันสามวันเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกว่าใครเป็นใครใครทำงานที่ไหนแต่รู้สาเหตุ บางคนก็บอกว่า สนใจในการปฏิบัติ อยากให้มีสมาธิในการทำงาน มีคนที่แบบ ปรารถนาที่จะ แก้ไข ความใจร้อน มี ความประสงค์ที่จะใช้พุทธศาสนาให้เป็นที่พึ่งพาทางใจ มีความสนใจในการปฏิบัติอยู่บ้างแล้วอยากมีความก้าวหน้า ในการศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ยิ่งยิ่งขึ้น มีบางคนบอกไม่สบายใจถึงมา แล้วก็ บางคนบอกขอลองอยากลองมีเพื่อนแนะนำมีคนอื่นแนะนำ อยากเอาธรรมะไปใช้ในวิถีชีวิต แล้วก็มีอยากฝึกสมาธิเนี่ยมากหน่อย แม่พยายามมีคนบอกแก้บนด้วยนะ ไปบนไว้ ก็ยังดีนะยังบนมาปฏิบัติธรรมนะดีกับไปรำถวายอะไรเนาะ ก็ยัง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 บนเพื่อจะทำความก้าวหน้า มีความรู้สึกอยากเดินบนหนทางนี้ แล้วก็อยากพบกับ แบบความจริงอยากหลุดพ้นจากกิเลสมีคนที่เขียนไว้ซึ่ง ก็ดูถ้าจะเป็น แบบการสร้างอารมณ์ขันว่าไม่หล่อเลยอยากหล่อมาปฏิบัติเพื่อให้หน้าตาดีขึ้นกว่าเดิม ก็คงรู้แล้วแหละว่าเป็นผู้ชายเพราะกลัวหล่อเนี่ย ใช่ไหม พอบอกผู้ชายฉันก็หันไปมองผู้เธอเลย อาจจะเป็นความคิดว่าปฏิบัติธรรมแล้วจิตใจดี หล่อหรือไม่หล่อนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่จิตใจดีทีนี้สิ่งที่ต้องการปรับปรุง สิ่งที่ต้องการปรับปรุงเนี่ยเราถามไว้สองสาเหตุสาเหตุที่มากับสิ่งที่ต้องการแก้ไข บางคนบอกว่าเป็นคนขี้ใจน้อยใช้เงินเก่งเอาแต่ใจตัวเองแล้วอยากแก้ไข อยากลดความวู่วาม <laughs> อยากปรับปรุงความขี้เกียจ ไม่อยากทำงานผิดพลาด อยากมีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีความคิดในการพัฒนา อยากเปลี่ยนแปลงอารมณ์ที่ฉุนเฉียวใจร้อนอันนี้ก็มากเป็นปกติในทุกรุ่นอยากลดความใจร้อนเอาแต่ใจขจัดความโกรธเนี่ย จิตใจฟุ้งซ่าน ควบคุมอารมณ์เมื่อเผชิญกับความเครียดนะคะ โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยอยากจัดการกับอารมณ์เอาอย่างนี้ดีกว่า อยากถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นอยากลดทิฐิความโกรธ เนี่ยใจร้อนมากเลยรุ่นเนี้ย มีมีความต้องการเนี่ยสี่คนเนี่ยฉุนเฉียวใจร้อนวู่วาม ให้เข้าใจชีวิตยอมรับทุกสิ่งอย่างมีสติ แล้วก็ อยากลดอาการซึมเศร้า อืม มีคนที่นอนไม่หลับอยู่เหมือนกัน แล้วก็ โดยภาพรวมก็คือ ทำอย่างไรชีวิตถึงจะไม่ทุกข์นั่นคือสิ่งที่ ที่อยากจะปรับปรุงคือแม่จะอ่านสถิติอันนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจะได้วางแผนการสอนถูก เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยสำคัญมากนะ สิ่งที่อยากแก้ไขเนี่ยสำคัญมากเลย ฉะนั้นแม่จะไม่ได้อ่านด้วยซ้ำไปว่าใครชื่ออะไร แต่แม่จะดูเลยว่าสิ่งที่ต้องการปรับปรุงเพราะการเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยต้องช่วยทำให้ความปรารถนาในการแก้ไขเนี่ยทำให้ได้ในสามวันเนี่ยอย่างน้อยก็มีข้อมูลบางอย่างที่จะส่งเมสเสจไปให้เราเนี่ยได้สามารถที่จะเข้าไปถึงการ รู้จักตัวเองว่าสิ่งที่เราต้องการแก้ไขมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ฉะนั้นเราก็คงจะพูดกันถึงเรื่องใจร้อนมากสักหน่อยเพราะหลายคนเป็นอย่างนั้นนะคะ เรามีความรู้สึกอย่างหนึ่งร่วมกันหรือเปล่าว่าการมาคราวนี้เนี่ย เพื่อที่จะมาเข้าใจชีวิตของตัวเอง ว่าจะมีชีวิตอย่างไรที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเข้าถึง ความเมตตาอย่างลึกซึ้งที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ย สงบเย็น เราทิฏฐิเราเสมอกันไหมคะ ใครมาปฏิบัติธรรมคราวนี้เนี่ยเพื่อที่จะ หนีทุกข์บ้างยกมือสิ ใครเห็นว่าตัวเองทุกข์อะ แล้วมาปฏิบัติธรรมคราวนี้ยกมือสิ ใครมาปฏิบัติธรรมเพราะความสุขยกมือสิ ใครมาปฏิบัติธรรมเพราะว่า เราอยากแก้ไข อะไรบางอย่างที่เราเริ่มรู้ตัวว่าเรา ต้องช่วยตัวเองยกมือสิ มีผลนะลูกกับคำถามของแม่เนี่ย มันจะดูเลยว่าเธอจะเริ่มต้นปฏิบัติโดยการมี ทิฏฐิ อย่างไร มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับการที่จะทิ้งความสบายของบ้านเรือนแล้วมาอยู่ในสถานที่ที่มันต้องมาอยู่กับใครก็ไม่รู้ แล้วก็ต้องแชร์กัน ของมีอยู่เท่านี้จะกินข้าวก็ต้องคอยกัน จะทำอะไรก็ต้องพร้อมกัน มันไม่สบายหรอก แต่ทำไมเราถึงต้องมา บางคนก็มาเพราะมีความสุขบางคนก็มาเพราะมีความทุกข์บางคนบอกมาอย่างแก้ไขตัวเองคือจะมาด้วยอะไรก็ตาม แม้ว่าขอบคุณสาเหตุที่ตัวเองได้มาเถอะ นั่นแหละเริ่มอ่อนโยนไปก่อน ขอบคุณสาเหตุที่ทำให้ตัวเองได้มาถึงเถอะจริงลูกมันจะเรียกว่าสุขมันจะเรียกว่าทุกข์หรือมันอยากจะแก้ไขอะไรก็ตามเอาเป็นว่าชีวิตถ้ายังมีโอกาสที่จะได้ทำให้ตัวเองอยู่ในโลกนี้อย่างคนที่เมตตาตัวเองได้แม่ว่านะ ยกมือไหว้ตัวเองไว้ก่อนในระดับหนึ่งน่าจะขอบใจตัวเองได้ แม่มองว่าเวลามันเกินไปแล้วแม่ชีพิสมัยจะลำบากในวันพรุ่งนี้ถ้าจะนอนดึกกว่านี้เพราะแม่ชีพิสมัยก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ แม่จะขอส่งพวกเธอโดยวิธีการให้แรงบันดาลใจไว้อย่างหนึ่งว่ามนุษย์มีศักยภาพที่จะพ้นทุกข์ได้ด้วยการพึ่งตัวเองนะ ในศาสนาพุทธสอนชัดเจนมากว่าอย่าเชื่อ และในศาสนาพุทธสอนชัดเจนมากว่าคุณจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการพึ่งตัวเองคุณจึงต้องพิสูจน์ และท้าทายตัวเอง ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณทุกข์ แล้วคุณมาปฏิบัติธรรม แม่อยากให้คุณเฝ้าสังเกตในสามวันนี้ว่าจริงไหมที่คุณไม่ทุกข์ ถ้าคุณคิดว่าคุณทุกข์ แล้วมาปฏิบัติธรรม คุณก็ต้องเฝ้าสังเกตว่าความทุกข์คุณมาจากไหน และถ้าคุณเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องแก้ไขเพราะคุณเริ่มที่จะ ท้าทายตัวเองว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงมัน คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะมีวิธีการที่จะอยู่บนหนทางที่ถูกต้อง ซึ่งทั้งสามช้อยที่แม่ถามเนี่ยคุณยกมือต่างกันจริงไหม แต่สิ่งหนึ่ง ในทั้งหมดทั้งสามอย่างนี้ มันมีวิธีการที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมีหนทางที่จะพ้นทุกข์ได้และจะพ้นทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อต้องลงมือเดินทาง ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสลัดตัวคุณให้อยู่บนหนทางได้หรือเปล่า อย่าเก่งแล้วหลงทาง ยิ่งเก่งยิ่งหลงลึก เราจะพูดกันตั้งแต่พวกนี้ ว่า เรา จะเห็นทุกข์เพื่อไม่ทุกข์ จะเห็นทุกข์เพื่อเป็นสุข หรือจะเรียนรู้กับทุกข์ เพื่อเป็นอิสระจากมันอย่างไรและที่สำคัญก็คือโดยวิธีการใดในสามวันเนี้ยวันนี้เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะสองสามเนี่ยก็คือเสาร์อาทิตย์ไม่ได้มากเลยนะ แต่แม่เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ขอให้เฝ้าสังเกตตัวเองแล้วกันว่าขณะเนี้ยหายใจเข้าออกเนี่ย จิต เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้นอนไม่หลับไม่ต้องบังคับให้มันหลับหายใจเข้าจิตเป็นอย่างไรหายใจออกจิตเป็นอย่างไรดูจิตรู้จิตให้ติดต่อทุกขณะที่หายใจเข้าออก เผื่ออาจจะเห็นก็ได้ว่า ศักยภาพของจิต มันมี มิติของการทำงานในฝ่ายของนามธรรมนะสัญญาความจำได้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันจะโชยโชว์ตัวมันโชติช่วงเลยลูก นอนอยู่เนี่ยสัญญาความจำได้หมายรู้ก็ไปนึกถึงเรื่องในอดีตมันอย่างนั้นมันอย่างงี้มันอย่างโน้นแล้วรับรู้กับมันด้วยนะ แล้วปรุงแต่งกับมันด้วยนะ แล้วรู้สึกกับมันด้วย มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็เอาอดีตมาถ่วมทับตัวเองในปัจจุบันหรือเปล่าดูให้ดี นอนดูจิตรู้จิตให้ติดต่อนี่แหละหลับไม่หลับก็ช่างเถอะ เผื่อจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าในฝ่ายจิตมันมีอำนาจยังไง มันฟุ้งซ่านมากมันก็ไม่หลับอ่ะ มันปรุงแต่งมันย้อนอดีตมันจำได้ไหมรู้มันรับรู้กับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแต่มันทำลาย ความบริสุทธิ์ในปัจจุบันขณะอาการมันเป็นยังไงแล้วพรุ่งนี้เราคอยดูเรื่องของการเฝ้าดูจิตรู้จิตให้ติดต่อบนหนทางร่วมกัน ก็ขอบคุณที่ทำให้แม่ได้มีโอกาสมาส่งพวกเราเข้าที่พัก ก็ขอใช้สามนาทีที่เหลือเนี่ยทำภาวนาร่วมกันเพื่อแผ่เมตตาก่อน ลองนั่งในท่าขัดสมาธิหลับตาลงให้สบาย ปล่อยไหล่สบายๆหายใจเข้าจิตเป็นยังไงรู้เลย หายใจเข้ากายสงบระงับไหม ใจสงบระงับไหม
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ